สูตรหวยยี่กี่ที่แม่นจนต้องจับตามองนะครับสำหรับสูตรยี่กี่ปักสิบล่างนะฮะเพื่อนๆสวัสดีกันด้วยนะครับวันนี้วันที่แปดธันวาคมนะครับเจอกับผมช่องหวยบัญชานะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการคำนวณสูตรหวยยี่กี่ปักสิบล่างเดี๋ยวขั้นตอนแรกนะครับเรามาดูวิธีการลงทุนกันก่อนอันนี้คือผมจะจำลองให้เพื่อนๆดูนะครับวิธีการคิดคิดอย่างนี้ดูอย่างนี้นะครับและผมจะเอานะครับสถิติมาจากที่เว็บหวยโอเคนะครับมาดูกันก่อนถ้าเพื่อนๆลงทุนตัวละหนึ่งบาทนะครับทุนจะอยู่ที่หกสิบกำไรต่อรอบจะอยู่ที่สามสิบสองบาทถ้าสิบรอบจะได้กำไรสามร้อยยี่สิบแต่ถ้าตัวละห้าบาททุนจะอยู่ที่สามร้อยกำไรต่อรอบร้อยละรอบละหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับเล่นสิบรอบจะได้ หนึ่งพันหกร้อย และตัวละสิบบาททุนหกร้อยจะกำไรสามร้อยยี่สิบถ้าเล่นสิบรอบจะได้ สามพันสองร้อย ทีนี้ อัตราการจ่ายมันบาทละเก้าสิบสองนะครับซึ่งมันจะเยอะมากๆมันเลยได้ตัวเลขนี้นะครับปกติเจ้าอื่นเขาจะได้สามร้อย หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็ สามพัน นะครับมาดูกันก่อนนะครับผมจะใช้สถิตินะครับในวันที่แปดนะฮะเห็นกันไหมวันที่แปดนะครับแปดธันวาคมนะครับผมจะเริ่มตั้งแต่รอบที่ยี่สิบสี่ขึ้นไปนะครับจนถึงรอบที่สามสิบห้าอันนี้คือสูตรสูตรนี้คือมันใช้ได้ทุกวันนะครับเพื่อนๆเอาไปลองคำนวณกันดูก่อนนะครับลองคำนวณกันดูแล้วก็ดูตามผมได้เลยวิธีการคิดนี่ครับเราจะใช้หลักสิบบนบวกกับหลักสิบล่างแค่นั้นฮะอันดับแรกเรามาดูรอบที่ยี่สิบสี่ครับ รอบที่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ก็คือสามตัวนะครับสองศูนย์หกนะฮะเห็นกันไหม สามตัวสองศูนย์หก อ่าสองศูนย์หกนะครับ ทีนี้มาดูสองตัวครับ สองตัวคือสามเจ็ด เลขสามก็คือทีหายแท้อ่ะบวกกันสามเจ็ดทีนี้เราจะใช้หลักสิบบนนะครับมาบวกกับหลักสิบล่างก็คือศูนย์บวกกับสาม หลังจากได้ผลแล้วนะครับเราจะนับไปอีก ห้าตัวนะครับรวมเป็นหกตัวนะ อ่ะรอบนี้ศูนย์บวกสามเท่ากับสาม ศูนย์บวกสามเท่ากับสามนะฮะอ่ะมาดู ศูนย์บวกสามเท่ากับสาม ก็นับไปเลยครับสาม สี่ ห้าหกเจ็ด แปด หกตัวพอดีทีนี้ครับมาดูครับมาดูรอบที่ยี่สิบห้านะครับมีแปดสามเจ็ดครับ ใช้ปากกาไหนล่ะ เอาปากกาแดงแล้วกันนะ อ่ะผลหวยรอบนี้นะครับก็คือแปด เจ็ดสาม ล่างสามแปดครับ มามาดูรอบนี้เข้าไหมครับสามแปด สามแปดเข้าครับมีสามครับ อ่ะรอบแรกถูกไว้ก่อนครับ เราจะลงทุนตัวละ สิบบาทนะครับอันนี้คือผมจะจำลองให้เพื่อนๆลงทุนตัวละสิบบาท กำไรต่อรอบนะครับจะอยู่ที่สามร้อยยี่สิบก็คือลงทุนรอบละหกร้อยบาทรอบนี้บวกไปครับสามร้อยยี่สิบครับ มาต่อรอบเรามาบวกต่อเลยนะก็คือเจ็ดบวกสามเท่ากับสิบ สิบเราจะตีเป็นเลขศูนย์นะฮะเพื่อนๆก็ตีเลยครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับทีนี้มาดูผลกัน รอบที่ยี่สิบหก ยี่สิบหกเห็นไหมเก้าสองสามครับ ล่าง แปดเจ็ด อ่ะมาดูว่ารอบนี้ถูกหรือเปล่านะครับ อืมก็คือแปดกับเจ็ดไม่มีนะครับไม่ถูกรอบนี้ถ้าไม่ถูกเราจะลบอยู่ที่หกร้อยนะ ลบหกร้อยนะครับ อ่าครับตัวสถิตินะครับผมไม่ได้เมคขึ้นมานะครับหลายคอมเมนต์คอมเมนต์มาว่าเมคขึ้นมาจริงๆไม่ได้คอมเมนต์ไม่ได้เมคเพื่อนๆไปดูกันได้นะครับผลหวยยี่กี่นะครับที่หวยโอเคไปดูกันได้อันนี้คือสถิติวันที่แปดธันวาคมเลยมาบวกกันต่อครับ สองนะครับหลักสิบมาบวกกับแปดรวมกันเป็นสิบ สิบก็คือเลขศูนย์นะครับ ศูนย์คลิปนี้อาจจะนานหน่อยนะศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าครับมาดูสามตัวสำหรับรอบที่ยี่สิบเจ็ด สามตัวคือสี่แปดแปด สี่แปดแปด สองตัวล่างศูนย์เก้าครับ รอบนี้ถูกไหมถูกศูนย์ครับเพื่อนๆเรามีศูนย์นะครับรอบนี้บวกมาอีกสามร้อยยี่สิบ มากันต่อแปดบวกศูนย์เท่ากับแปดครับ แปดบวกศูนย์เท่ากับแปด แล้วก็นับไปอีกเลยครับแปดเก้าศูนย์หนึ่งสองสาม มาดูครับรอบที่ยี่สิบแปด ดูผลตามนี้ก็ได้ยี่สิบแปดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามสามครับ หนึ่งสามสาม ล่าง ล่างสามเก้า ทับสามเก้า รอบนี้ล่างสามครับถูกไหมถูกครับ รอบนี้มีสามฮะ บวกไปอีกสามร้อยยี่สิบครับ มากันต่อสามบวกสามเท่ากับหกครับ หก เจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง รอบที่ยี่สิบเก้าผลคือห้าเก้าสี่ ล่าง ล่างเก้าเก้านะครับ มารอบนี้มีเก้าครับ เก้าถูกไหมถูกอีกแล้วนะครับ อ่ะ บวกไปอีกสามร้อยยี่สิบ ตอนนี้ที่เราเล่นมานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ารอบห้ารอบเราหลุดแค่รอบเดียวเท่านั้นนะเพื่อนๆจริงๆแล้วถ้าถูกแนะนำให้หยุดก่อนนะครับหยุดก่อนรอหนึ่งรอบแล้วค่อยคำนวณกันอีกต่อนะครับไปกันต่อครับรอบที่สามสิบ เก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปด สิบแปดหลักหน่วยคือเลขแปดนะครับถ้าเป็นเลขหลักสิบเราจะใช้หลักหน่วยแทนนะครับก็คือนับไปเลยครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สามมาดูสองตัวเอ้ยมาดูผลครับรอบที่สามสิบ หก แปด ห้า หก แปด ห้าล่างหนึ่ง เจ็ด มาดูว่าถูกหรือเปล่าถูกนะครับมีหนึ่งครับอันนี้คือสูตรสำหรับปักสิบล่างนะครับเพื่อนๆเราก็จะเน้นดูเลขหลักสิบของละของสองตัวล่างนะครับรอบนี้บวกอีกสามร้อยยี่สิบ ไปกันต่อแปดบวกหนึ่งเท่ากับเก้าครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ สำหรับเลขสามตัวครับรอบที่สามสิบเอ็ด สอง หก ห้า สอง หก ห้า ร่างศูนย์ หนึ่งครับ รอบนี้ถูกไหม ศูนย์มีครับ รอบนี้ถูกอีกแล้วครับเพื่อนๆโอ้โหสูตรนี้ผมบอกเลยว่าสูตรเดินดีนะนี่เข้ามาเนี่ย เพื่อนๆดูได้เลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ารอบติดนะครับที่เราถูกมานะครับ ไปกันต่อ หกบวกศูนย์ครับหกบวกศูนย์เท่ากับหกครับเพื่อนๆหก ก็เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งครับ มาดูรอบที่สามสิบสองครับสามตัว ห้า สี่ หก ล่าง ห้า สี่ หกล่างเจ็ด หก มาดูรอบนี้ถูกไหมถูกอีกแล้ว โอ้สมกับเป็นสูตรเดินดีถูกมาหกรอบติด รอบนี้บวกไปอีกสามร้อยยี่สิบบาทครับ มาต่อรอบที่สามสิบสาม สี่บวกเจ็ดเท่ากับสิบเอ็ด หลักหน่วยคือเลขหนึ่งครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก สามตัวรอบที่สามสิบสาม เจ็ด หก สี่ ล่าง ล่างแปด เก้า รอบนี้แปดไม่ถูกครับรอบนี้ลบครับถ้าลบเราจะลบอยู่ที่หกร้อยนะ ต่อไปรอบที่สามสิบสี่ครับหกบวกแปด เท่ากับสิบสี่ เท่ากับสิบสี่หลักหน่วยคือเลขสี่นะครับ แปด เก้า เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง สิบสามสิบสี่เออถูกละนับเลขกับบ่ฮอดยี่สิบกูบานนี้สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า มาดูผลครับ รอบที่สามสิบสี่อ่ะเพื่อนๆดูตามนี้ก็ได้นะครับ รอบที่สามสิบสี่ เก้าแปดหนึ่งครับ เก้าแปดหนึ่งล่างห้าเก้า อันนี้ไม่ได้เมคขึ้นมานะครับบอกไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆไปดูกันได้นะครับที่ผลหวยโอเค รอบนี้มีห้าครับ สองตัวล่างคือห้า ถูกไหมถูกอีกแล้ว รอบนี้บวกมาอีกสามร้อยยี่สิบ มาดูรอบที่สามสิบห้าครับแปดบวกห้าเท่ากับสิบสี่ครับ สิบสี่ หลักหน่วยคือเลขสี่ครับสี่ห้าหก โอ้อันนี้คือรอบสุดท้ายแล้วไม่มีนะครับก็มาดูกันนะครับผมเล่นมาหลุดแค่สองรอบเท่านั้น มานับกันดูว่า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบรอบหลุดไปแค่สอง สิบรอบหลุดไปแค่สองบอกเลยว่าเป็นสูตรเดินดีนะครับสำหรับ สูตรหวยยี่กี่ปักสิบล่างนะครับสำหรับวันที่แปดธันวาคมเพื่อนๆนะครับก็ไปลองใช้กันได้นะครับเอาไปคำนวณกันได้หรือถ้าใครไม่เข้าใจคอมเมนต์มาสอบถามกันได้แล้วก็ผมก็วางหวยให้เพื่อนๆอยู่แล้วนะครับที่กลุ่มหวยศาสตร์นะครับถ้าอยากจะเข้ามาดูก็ดูที่คอมเมนต์กันได้เลยแล้วคลิปหน้ามีสูตรไหนมาแนะนำเพื่อนๆรอติดตามกันได้เลยอย่าลืมฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดแชร์กันด้วยแล้วเจอกันใหม่สวัสดีครับ